สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ กลับมาพบกับคุณครูทิธรรมพรระดมกิจนะคะ หรือว่าคุณครูไม้นั่นเองนะคะ เราเริ่มจะ คุ้นหูคุ้นตากันแล้วเนาะนะคะ เนื่องจากนะคะเราได้ผ่านมาถึง EP ที่ 3 แล้วนะคะอันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 นะคะสำหรับเรื่องการใช้คำราชาศัพท์นะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องนี้นะคะ EP ที่ 3 เนี่ยเราจะพูดถึงการใช้คำราชาศัพท์นะคะสำหรับพระสงฆ์นะคะแล้วก็ขุนนางข้าราชการแล้วก็สุภาพชนนะคะ จะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะฟังหรือยังนะคะถ้าพร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะ เราไปรับชมได้เลยค่ะ คำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะครูก็เอาเรื่องการสนทนากับพระสงฆ์เนี่ยมาฝากนักเรียนนะคะ ซึ่งครูจะแบ่งเป็น 3 ข้อนะคะ ก็คือ 1. ฆราวาสพูดกับพระสงฆ์นะคะ ก็คือตัวเราเนี่ยพูดกับพระสงฆ์นะคะ เราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฆราวาสนะลูกนะ2นะคะ พระสงฆ์พูดกับฆราวาสก็คือพระสงฆ์พูดกับเรานะคะ3ก็คือคำขานของฆราวาสนะคะ เวลาเราพูดเนี่ยเราจะต้องมีคำขานว่าอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 1 เลยค่ะ1นะคะฆราวาสพูดกับพระสงฆ์นะคะ บุรุษสรรพนามนะคะสรรพนามบุรุษที่1นะคะก็คือตัวฆราวาสเองนะคะ ก็จะแทนตัวเองนะคะว่าผมกระผมฉันดิฉันหรือว่าหนูนะคะฆราวาสก็คือตัวเรานะคะนักเรียนในหัวข้อที่1เนี่ยครูบอกว่าฆราวาสพูดกับพระสงฆ์นะคะ สรรพนามบุรุษที่1ก็คือตัวผู้พูดเองนะคะ ก็คือฆราวาสนะคะ ก็จะมีคำแทนนะคะ ก็จะมีทั้งผมนะคะถ้าเป็นผู้ชายนะคะ หรือว่ากระผมนะคะ ฉันดิฉันหนูก็มีนะคะสำหรับคำว่ากระผมตัวสีแดงกับคำว่าดิฉันเนี่ยจะใช้ใน ความสนิทที่จะใช้กับพระที่เราไม่ค่อยสนิทมากนักนะคะ จะเป็นคำที่สุภาพมากกว่าคำว่าผมฉันหนูพวกนี้นะคะ2นะคะสรรพนามบุรุษที่2ก็คือพระสงฆ์ผู้ที่เราพูดด้วยใช่ไหมคะเราเนี่ยคือสรรพนามบุรุษที่1ยังจำได้เนาะ ส่วนคนที่เราพูดด้วยคือบุรุษสรรพนามที่2นะคะ ในที่นี้คือพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์เนี่ยเขาก็จะแทนเราก็จะแทนว่าพระคุณเจ้า พระคุณท่าน หลวงพ่อหลวงพี่หลวงท่านนะคะ ถ้าเป็นคำที่สุภาพหน่อยนะคะ ก็จะเป็นตัวสีแดงเลยนะคะ พระคุณเจ้าพระคุณท่านนะคะ แต่ถ้าแบบว่าพระที่เราสนิทนะคะ ก็เราอาจจะเรียกว่าหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่หลวงพ่อนะคะ ท่านอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นพระสงฆ์นะคะพูดกับฆราวาสนะคะหัวข้อที่2พระสงฆ์พูดกับฆราวาสนะคะพระพูดกับเรานะคะ สรรพนามบุรุษที่1นะคะทีนี้พระสงฆ์พูดกับเราใช่ไหมพระสงฆ์ก็เป็นผู้พูดนะคะเป็นบุรุษสรรพนามที่1นะคะเขาก็จะแทนตัวเขาว่าอาตมานะคะอาตมาภาพนะคะหลวงพ่อหลวงพี่หรือว่าหลวงลุงอะไปหยิบสมุดให้หลวงลุงหน่อยนะคะไปหยิบอันนั้นให้หลวงลุงหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคำถ้าสำหรับคำที่ครูยกตัวอย่างมานะคะคำที่สุภาพที่สุดก็อาจจะเป็นอาตมาภาพนะคะเป็นคำที่สุภาพที่สุดนะคะหลวงลุงหลวงพี่นะคะก็จะเป็นคำที่ใช้กับโยมที่สนิทสนมกันนะคะแล้วก็ บุรุษสรรพนามที่2ก็คือฆราวาสนะคะก็คือพระพูดกับฆราวาสนะคะ ก็จะมีคำว่าคุณโยมนะคะเหมือนสมมุติครูเป็นพระนะคะสมมุตินะคะครูเป็นพระนะคะครูก็จะแทนกับนักเรียนนักเรียนก็จะเป็นฆราวาสใช่ไหมครูจะแทนนักเรียนว่าคุณโยมวันนี้มาวัดทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพูดคุยกันใช่ไหมคะหรือว่าโยมอย่างเงี้ยค่ะถ้าสุภาพหน่อยก็จะเป็นคุณโยมนะคะโยมนี่ก็ใช้ทั่วไปเลยนะคะต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือคำขานรับของฆราวาสนะคะง่ายๆเลยสำหรับคำขานรับเนี่ยจะไม่ค่อยยากเท่ากับการแทนตัวผู้พูดกับผู้ฟังใช่ไหมคะคำขานรับก็จะมีครับขอรับเจ้าค่ะค่ะนะคะถ้าแบบ เป็นพิธีการหน่อยก็ขอรับนะคะเจ้าค่ะอย่างนี้นะคะก็ดูสุภาพขึ้นมาหน่อยนะคะทั่วไปก็เป็นครับค่ะนะคะนักเรียนต่อไปค่ะเรามาถึงหน้านี้ค่ะคำราชาศัพท์ที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันที่เราใช้กับพระสงฆ์นะคะก็คือ พระสงฆ์เนี่ยเราจะเรียกว่ารูปนะคะลักษณะนามของพระสงฆ์เราจะเรียกว่ารูปนะคะพระพุทธรูปเราจะเรียกว่าองค์นะคะพระสงฆ์ที่เป็นคนนักเรียนพระสงฆ์ที่เป็นคนที่มีชีวิตมี หายใจได้เนี่ยเราเรียกว่ารูปนะคะส่วนพระพุทธรูปก็คือที่เราไปกราบไหว้นะคะที่ เป็นรูปปั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าองค์นะคะสวดมนต์นะคะถ้าสวดมนต์ในโบสถ์เนี่ยเรียกว่าทำวัดนะคะสวดมนต์ให้ญาติโยมฟังหรือเทศนาให้ญาติโยมฟังเนี่ยจะเรียกว่าเดินพุทธมนต์แล้วก็บวชพระนะคะเรียกว่าอุปสมบทบวชเณรเรียกว่าบรรพชาจำดีๆนะคะบวชพระเนี่ยจะเรียกว่าอุปสมบทนะคะส่วนบวชเณรเนี่ยจะเรียกว่าบรรพชานะคะส่วนสึกนะคะเรียกว่าลาสิกขานะคะนี่จะเป็นคำศัพท์ที่ใช้บ่อยนะคะจะมีหน้าถัดไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีคำศัพท์อะไรอีกที่เราพบบ่อยนะคะหน้าต่อไปนะคะก็เป็นคำศัพท์ที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะคะเช่นคำว่าที่นั่งค่ะที่นั่งนะคะพระนะคะเราจะเรียกว่าอาสนะนะคะที่นอนนะคะจะเรียกว่าเสนาสนะนะคะแล้วก็ที่นั่งเทศนะคะเราจะเรียกว่าธรรมาสน์นะคะนักเรียนดูรูปเลยนะคะจะเรียกว่าธรรมาสน์นะคะแล้วก็มอบให้เนี่ยเราจะเรียกว่าถวายนะคะถวายปัจจัยนะคะยกให้ด้วยมือเราจะเรียกว่าประเคนนะคะรูปนี้ที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือการประเคนนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งที่พบบ่อยๆเลยก็คือคำว่าอาหารเรียกว่าภัตตาหารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูหน้านี้นะคะหน้านี้ก็คือเป็นการพูดถึง กลุ่มที่ 4 และกลุ่มที่ 5 ก็คือคำสุภาพที่ใช้กับขุนนางข้าราชการและสุภาพชนนะคะสำหรับ เรื่องนี้นะคะทำไม พอเป็นขุนนางข้าราชการแล้วก็สุภาพชนใช้คำว่าคำสุภาพทำไมไม่ใช้คำว่าคำราชาศัพท์เพราะครูบอกแล้วว่าคำราชาศัพท์หรือคำสุภาพเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะคะแค่พอกลุ่มคนที่เขามียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงกว่านะคะเขาก็ควรใช้คำว่าคำราชาศัพท์ใช่ไหมคะส่วนเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ถึงขั้นคำราชาศัพท์หรอกเนาะเราก็ใช้คำว่าคำสุภาพแต่จริงๆแล้วคำราชาศัพท์ก็คือคำสุภาพแค่เป็นกลุ่มคำกลุ่มคำหนึ่งแค่นั้นเองนะคะทีนี้นะคะนักเรียนมาดูนะคะขุนนางข้าราชการเนี่ยก็เหมือนรูปที่ครูยกตัวอย่างมาเลยนะคะก็อาจจะเป็นข้าราชการเนี่ยก็เป็นข้าราชการครูนะคะข้าราชการตำรวจทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ขุนนางเนี่ยในสมัยก่อนนักเรียนดู พี่หมื่นจำได้ไหมคะในเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยก็เป็นขุนนางข้าราชการนะคะแล้วก็สุภาพชนก็คือคนธรรมดาเลยดาราท่านผู้ชายท่านนี้ชื่ออะไรครูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะพี่คริสหรือเปล่านะคะเป็นขวัญใจของใครหรือเปล่านะคะลิซ่าแบ็คพิงค์อย่างเงี้ยนะคะรวมถึงลุงป้าน้าอาของเราคุณพ่อคุณแม่นะคะต่างๆเลยคือสุภาพชนนะคะ ต่อไปนะคะหน้านี้นะคะเราจะพูดถึงความหมายก่อนนะคะของคำสุภาพนะคะหมายถึงอะไรคำสุภาพก็คือถ้อยคำที่มีความหมายนุ่มนวลนะคะไม่หยาบคายนะคะมีความหมายตรงไปตรงมานะคะส่วนลักษณะของคำสุภาพนะคะ1จะต้องไม่เป็นคำหยาบคายใช่ไหมคะ2จะต้องเป็นคำที่เมื่อผวนแล้วจะไม่หยาบคายนะคะคำผวนส่วนมากจะเป็นคำกำกวมนะคะแล้วก็3นะคะเป็นคำที่ไม่เหยียดหยามนะคะ ไม่เหยียดหยามผู้อื่นนะคะแล้วก็4นะคะมีความหมายเป็นคำที่ไม่มีความหมายสองแง่สองง่ามนะคะจะต้องเป็นคำสุภาพจะมีลักษณะพวกนี้นะคะถึงจะเรียกว่าคำสุภาพนะคะค่ะเดินทางมาถึงหน้าสุดท้ายนะคะของเรื่อง การใช้คำราชาศัพท์นะคะสำหรับกลุ่มบุคคลสุดท้ายก็คือ ขุนนางข้าราชการและก็ สุภาพชนนะคะซึ่งจะใช้เป็นคำสุภาพนะคะทีนี้เรามายกตัวอย่างคำสุภาพกันบ้างนะคะครูยกตัวอย่างมา6คำนะคะคำที่1นะคะคือคำว่าผักกระเฉดนะคะผักกระเฉดนะคะถ้าเป็นคำสุภาพเนี่ยเราจะเรียกว่าผักรู้นอนนะคะคำที่2คำว่าปลาไหลนะคะเราจะเรียกว่าปลายาวนะคะคำที่3คำว่าวัวนะคะเราก็จะเรียกว่าโคนะคะซึ่งบางคำนะคะคำสุภาพบางคำเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีการใช้อยู่นะคะแต่ว่าบางคำเนี่ยก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเจอกันน้อยมากนะคะส่วนมากก็จะเจอในหนังสือเรียนหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะแต่ถ้าเป็นการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมีแค่ เช่นคำว่าวัวนะคะก็จะมีคำว่าโคเนี่ยบ้างนะคะ ถ้าสมมุติเราไปตลาดเนี่ยไปซื้อของใช่ไหมคะไปสั่งป้าว่าป้าเอาผักรู้นอนจานหนึ่งป้างงไปเลยใช่ไหมคะบางคำก็ไม่ได้มีใช้แล้วนะคะ ต่อไปคำที่4เนี่ยค่ะคำว่ากะปิกะปินะคะคำสุภาพของมันก็คือเยื่อเคยนะคะซึ่งเยื่อเคยเนี่ยจะเป็นคำ ท้องถิ่นด้วยนะคะของภาคใต้นะคะแล้วก็คำที่5นะคะใครเป็นทาสแมวบ้างเอ่ยนะคะทาสแมวนักเรียนต้องรู้เลยนะคะคำนี้ก็คือคำว่าวิลานะคะวิลาแปลว่าแมวนะคะของคำสุภาพและคำสุดท้ายนะคะคำว่าสากกระเบือนะคะคำว่าสากกระเบือนะคะคำสุภาพคือไม้ตีพริกนะคะสากกระเบือก็คือไม้ตีพริกเห็นไหมเขาไว้ตำเห็นไหมคะตำพริกนั่นแหละแต่ถ้าเป็นคำสุภาพก็คือไม้ตีพริกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องคำสุภาพนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องการใช้คำราชาศัพท์นะคะเราก็เรียนกันมาทั้งหมด3 EP นะคะ EP 1 ก็จะเป็นเรื่องความหมายและความสำคัญของการใช้คำราชาศัพท์ใช่ไหมคะ2ก็เป็นการใช้คำราชาศัพท์สำหรับอะไรลูกสำหรับกลุ่มที่1และกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มพระมหากษัตริย์และกลุ่มพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ
นักเรียนจำได้ไหมคะว่าลำดับชั้นในกลุ่มพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยมีทั้งหมดกี่ลำดับและมีอะไรบ้างนะคะ1ก็คือพระมหากษัตริย์นะคะ2ก็คือพระบรมวงศ์ชั้นสมเด็จพระบรม 3ก็คือพระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้านะคะและ4ก็คือชั้น พระเจ้าวรวงศ์เธอและสุดท้ายก็คือเป็นหม่อมเจ้านะคะส่วนทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีนะคะเราจะจัดไปอยู่ในหมวดหมู่ของกลุ่มที่3ก็คือพระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้านะคะ ลำดับที่3ก็จะเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรนะคะลำดับที่4ก็จะเป็นขุนนางข้าราชการและลำดับสุดท้ายก็จะเป็นสุภาพชนนะคะ
กลุ่มไหนคะที่ใช้คำสุภาพเราเพิ่งเรียนไปจำได้ไหม ถูกต้องค่ะก็นะคะกลุ่มที่ใช้คำสุภาพก็จะมี2กลุ่มนะคะก็คือเป็น ขุนนางข้าราชการกับสุภาพชนนะคะ สำหรับนะคะเรื่องนี้นะคะก็มีทั้งความยากและมีทั้งความง่ายนะคะถ้านักเรียนทำความเข้าใจดีๆนะคะเรื่องนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะไม่เกินความสามารถของเรานะคะก็อยากให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนนะคะเรื่องการใช้คำราชาศัพท์นะคะที่สำคัญนะคะเราต้องใช้ให้เหมาะสมนะคะกับกลุ่มของบุคคลต่างๆนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะอย่าลืมว่ากลุ่มที่1เนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาต้องใช้คำใดได้บ้างนะคะสามารถใช้คำใดได้บ้างนะคะ พระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยใช้คำใดได้บ้างพระภิกษุสงฆ์ใช้คำยังไงนะคะแล้วก็สุภาพชนกับ ขุนนางข้าราชการเนี่ยจะง่ายอยู่แล้วนะคะก็เป็นภาษาทั่วไปเป็นภาษาสุภาพเลยนะคะค่ะแล้วก็นะคะก็จะจากไปจริงๆแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะกลับไปทบทวนนะคะพูดซ้ำครั้งที่2แล้วนะคะทบทวนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ